สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map รถนรกนะครับ ซึ่งมันเขียนว่าอัปเดตนะ ที่ถ้าทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ได้ เป็นเพราะว่าตอนแรกอะ ผมถ่ายใช่ปะแล้วทีนี้ผมลืมปิดเสียงเพลง ผมน่าจะโดนลิขสิทธิ์ ผมก็เลยลบคลิปนั้นแล้วก็ถ่ายใหม่ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆอะ โอ้ จะเป็นรูปเทอร์โบตรงข้างๆ ตรงเนี้ยผมก็เลยลองกดไปดู แล้วมันกลายเป็นให้เติม Robux แต่ผมเป็นคนดีพอไม่เติม สายฟรีครับนั่นน้อง เพราะว่าผมไม่อยากจะเติมอะไรหรอก เพราะว่ามันไม่ค่อยดี เล่นแบบเล่นกับตัวเองดีกว่า ถึงแม้Free Fire ผมจะเติมก็เหอะ แต่ก็ช่างมันไปเถอะครับ อันนี้เราคุยเรื่อง Roblox นะ ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ปะไอเสียงเมื่อกี้เนี่ย เจ๊เจ๊ฟูไม่รอดเฉยรอดเฉยอ่ะเมื่อกี้นี้ผมรอดได้ไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้ฝน ฝนตกยังแรง อาจจะไม่ได้ยินเสียงหรอกมั้ง เสียงฝนอะน่าจะไม่ได้ยิน เออผมโดนฟุตบาทกระแทกชึบไอ้นี่อีกแล้วเหรอผมก็เกลียดเลยอะโอ้อ้ายเกือบอ้าชึบอะชึบอะชึบอุ้ยผมรอดคุณดูรอดได้ไงก็ไม่รู้ ฟุกฟุกฟุกเอาคุณดูเชื่อผมเปล่าว่าผมฟลุกชึบกระโดดสักหน่อยเอ้ยชึบกระโดดไปอย่างเท่ จบไม่สวยนั่นไงว่าแล้วผมต้องจบไม่สวยนั่นไงผมตายอีกแล้วตรงนี้ต้องเบรกเอ้า แล้วมันไม่เข้าทะลุไปเลยเหรอเออไปอีกแล้วเฮ้ยผมไม่ผ่านแน่เลยอ่ะแต่แรกไม่ผ่าน โอ้ตาสอง ตาสองนะครับ ตาสอง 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 ตาสองอุ้ยเอาตัวตัวดาชิเกโกวีอีอีโอ้มีรถเพื่อนด้วยรถเพื่อนโคตรเท่อะแล้วมันซื้อรถได้ตรงที่ข้างๆตรงนี้นะครับ เห็นตรงรูปสปอร์ตหรือเปล่า นั่นแหละ ซื้อรถตรงนั้นนั่นแหละ แต่ผมจะไม่ซื้อ เพราะผมไม่อยากซื้อ ขับคันนี้นี่แหละ ชุบชุบ เออ เมื่อกี้นี้กล้องแปลกๆหน่อยนะครับ พอดีผมเผลอ แล้วน้องผมมันมาหมุนกล้อง ชึบ ซึ่งผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ผมไม่ได้เล่นในคอม เอ้า เยี่ยมเลยคนดู เอา แล้วผมเซฟได้เหรอ ผมเซฟเหรอเมื่อกี้ <coughs> ทำไมผมจะตายบ่อยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ตายยังบ่อย ตายเหมือนกับเขียด เขียดเหมือนกับตาย ไอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอ ผมเกลียดมันน่ะ ผมเกลียดขึ้นไส้เลยแหละ อุ้ย รอบเดียวผ่าน คนดู ผมทำได้ไง What the heck เดี๋ยวไอ้ What the heck นั่นมันคำหยาบหรือเปล่า ถ้าเป็นคำหยาบก็ขอโทษด้วย แต่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นคำหยาบหรือเปล่า เพราะว่าผมพูดไปมั่วๆนั่นแหละ ตามภาษาผมอะ ไม่รู้เป็นคำหยาบภาษาของคนอังกฤษหรือเปล่านะ แต่ที่รู้ๆ คนอังกฤษน่าจะไม่มาดูช่องผม แล้วก็แต่คนไทยดูนี่หว่า เออ ทำไงดีเนี่ย ช่างไปเถอะ เออ พูดช่างไปได้แป๊บเดียว นั่นไง ไปหาช่างเลย เออ ช่างอีก ช่างอยู่ไหน ช่าง ขอที่ จองที่ที่หนึ่ง จองที่ซ่อมรถที่หนึ่งครับช่าง คิวไม่ว่างเว้ย โอ้ ชน โอ้ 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 คันข้างหน้าผมเขาโคตรเทพอะ ดูเขาดิ เขาขับแบบโปรเฟชชั่นแนล เอ้า ผมเกือบไปแล้วอะ เกือบตุย เออ ผมอยากรู้เขาไปแต่งรถยังไงอะ ทำไมของเขามันมีแว่นตาออฟตัสอยู่ด้วยอะ ไม่ได้ไปสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่าช่องผมไม่มีใครสปอนเซอร์ให้อะไรเลยอะ เพราะผมก็ยังไม่ดังด้วยแหละ แล้วก็ เออ มัวแต่พูดพร่ำทำเพลงตายซะ จุ๊บ เอ้า พี่ตำรวจที่ผมบอกว่าเขาโทษ ตายไปแล้ว เฮ้ย เย่ อะไรเนี่ย มันเขียนว่าอะไรอะ เวลาโอกาสอะไรอะ อู้ คุณดู เอือ ไอ yeah เออ yeah โอ้ ความ Welcome ติติโกกี ชึบ วิ่งผ่าน รถผมเหมือนเป็นรถอะไรอ่ะ R32 เปล่า ใช่ไหมอ่ะ ก็คล้ายๆนะ เฮ้ย ผมผ่านคนดู ผมผ่านได้ไง ผมก็จะซื้อรถสักหน่อย What? เดี๋ยวอะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ โอเค นี่ไง ที่ซื้อรถ ไม่มีรถที่ดีๆหน่อยเหรอ ซื้อ แล้วก็ใช้เลย ปรับสีสีเขียว ชึบ นี่ไง รถผมโคตรเท่อะคนดู เร็วด้วย เร็วแรงทะลุโลก โคตรเร็ว เร็วแรงทะลุโลกเลยคนดู หรือว่ามันก็เท่ากันเนาะ ไม่รู้อะ แต่ผมว่าเร็วแรงทะลุโลกอะ ไม่รู้ทะลุหรือเปล่า น่าจะไม่ทะลุหรอกมั้ง แล้วทำไมสีแมปมันแปลกๆอะคนดู สีแมปมันแปลกๆนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรอะ เอ๊ะ มัวแต่พูดพร่ำทำเพลงอยู่นั่นแหละ ไม่ดูข้างหน้าเลย เอ๊ะ บ้านผมเนี่ยเขามีแต่ บ้านของผมนะครับ เขามีแต่ขับแบบพุ่งตรงข้างหน้า เบรกลงอะไร ไม่มี ไม่ใช้ครับ มีก็ไม่เหยียบอะ เบรกอะ ไม่มีวันเหยียบเบรกอะ คอยดู ผมไม่เหยียบเบรกเลยอะ โคตรตึง โคตร number one double god โอ้ ไอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอ เอี้ย คุณดูบอก นั่นไง ไม่เหยียบเบรกเป็นไงล่ะ ฟู ฮาบารีพาเคไฟ ชึบ งั้นผมก็ขอตัดไปตอนครึ่งทางเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ไป ไป ตัดไปตอนครึ่งทาง โอเค ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ไม่เรียก อย่าเรียกว่าครึ่งทางดีกว่า เกินครึ่งมาแล้วอะ
ใครมาวะ
แต่ที่รู้ๆ อาจจะมีเสียงใครเล็ดลอดออกมานะครับ ก็ขออภัยด้วย ครึ่งทางแล้ว กระโดด ชึบ อาจจะมีเสียงน้องผมหรือเสียงพี่ผมเล็ดลอดออกมานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ผมเป็นพี่คนกลางนะครับ เผื่อใครที่ไม่รู้ เดี๋ยวถ้าผมชนะตานี้จบแล้วทีนี้ผมก็จะพอเลยนะ ปิดคลิปเลย น้องผมร้อง โอ้ เย้ ชึบ เย้ จบแล้ว โอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูเกมนี้อีกก็กดไลค์ให้ถึงสักประมาณ 50 ก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว